ประชารัฐพัฒนาชาติวันนี้พาคุณผู้ฟังไปติดตามเรื่องราวของมาลัยครับคุณผู้ฟังครับเวลาเราพูดถึงมาลัยเราจะนึกถึงอะไรครับนึกถึงพวงมาลัยที่ใช้ในการไหว้พระเนาะพวงมาลัยที่เป็นพวงมาลัยดอกมะลิพวงมาลัยที่เป็นดอกพุธแล้วก็พวงมาลัยอื่นๆอีกมากมายแต่คุณผู้ฟังครับพวงมาลัยที่ทำจากดอกมะลิเขาต่อยอดไปได้เยอะแยะทีเดียวเหมือนกันครับหลายคนบอกว่าก็มาลัยที่ถ้าขับขับรถนะคุณผู้ฟังไปจอดสี่แยกไฟแดงก็จะมีมาลัยมาขายอะไรเหล่านี้เป็นต้นแต่ว่าเขาต่อยอดไปเยอะนะเขาทำเป็นข้อพระกรทำเป็นนู่นนี่นั่นโอ้โห ไม่อยากบอกเลยครับคุณผู้ฟังครับเขาสร้างรายได้เดือนเดือนนึงนี่นะเป็นหลักล้านเลยนะคุณผู้ฟัง กับกับมาลัยดอกมะลิเนี่ยแหละครับคุณผู้ฟังครับวันนี้เราจะสนทนาพูดคุยกับเจ้าของร้านพรหมเพชรโดม่อนที่ตลาดดอกไม้สี่มุมเมืองครับคุณโชติรสฤทธิ์ศิรินะครับเป็นเจ้าของร้านนะครับวันนี้เราสนทนากับคุณโชติรสครับคุณโชติรสอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับคุณโชติรสครับ
สวัสดีค่ะ
คุณโชติรสครับผมดูข้อมูลเนาะเราก็ตื่นตาตื่นใจคือเอาแบบทั่วๆไปแหละเราก็รู้จักดอกดอกไม้รู้จักพวงมาลัยก็ต่อเมื่อเราจะไหว้พระหรือไปวัดอย่างเนี้ยนะเราก็จะซื้อพวงมาลัยไปไหว้พระอะไรเหล่านี้เป็นต้นแต่เราไม่รู้เลยว่าจริงๆตัวมาลัยเนี่ยมันทำได้แบบเยอะแยะไปหมดเลยนะตั้งแต่พวงน้อยๆใส่ดอกมะลิใส่ดอกพุธใส่อะไรจนกระทั่งเป็นพวงใหญ่ๆแล้วมีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้นเยอะแยะไปหมดเลยนะครับถามอย่างนี้ก่อนครับคุณโชติรส เริ่มต้นที่มาที่ไปไปยังไงมายังไงครับมาทำเรื่องของ อ่ามาลัยพวงมาลัยเหล่านี้เนี่ยนะครับ
ได้ค่ะ ก็คือต้องแจ้งก่อนเนาะว่าตัวหนูอ่ะเป็นรุ่นที่สองแล้วนะคะรุ่นแรกก็คือเป็นคุณแม่
อืม อืม
ค่ะ ตอนแรกเลยก็คือคุณแม่กับคุณพ่อเนี่ยค่ะ
ครับ
ไปปลูกมะลิกันไว้ที่บ้านคุณปู่คุณย่าที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
อ
แล้วตอนืแรกเลยก็คือเราอ่ะปลูกมะลิส่งที่จังหวัดเชียงใหม่เนาะ
ม ครับ
แล้วก็พอเหมือนตอนหลังอะค่ะมันมีเยอะขึ้นมีปลูกดอกรักเพิ่มปลูกดาวเรืองเพิ่มปลูกดอกจำปีเพิ่มอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วทีเนี้ยสินค้ามันมีปริมาณเยอะเราอยากจะกระจายสินค้าไง แล้วพอดีกับว่าตอนนั้นตลาดสี่มุมเมืองอะค่ะเขาขึ้นโครงการตลาดดอกไม้
อืม ครับ
อ่าทีนี้คุณพ่อกับคุณแม่ก็เลยลองมาติดต่อเช่าแผงก็
อ๋อ ครับ
กระจายสินค้ามาขายที่นี่แล้วก็คือขายดีค่ะแล้วก็เหมือนกับก็เลยปลูกเยอะขึ้นไปอีกแล้วทีนี้เหมือนกับของมันเยอะเนาะบางทีมันขายไม่หมดเราก็ต้องการระบายของอะค่ะก็เลยต้องเอามาทำเป็นมาลัยสำเร็จรูปค่ะเป็นมาลัยเหมือนกับขายแบบอ่าพวงละห้าบาทเริ่มต้นห้าบาทสิบบาทอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ อืม อ๋อ ครับก็คือคุณพ่อคุณแม่เริ่มจากเป็นชาวสวนนี่แหละปลูกมะลิปลูกดอกรักแล้วก็ส่งเนาะส่งต่อส่งไปเชียงใหม่ส่งไปนู่นนั่นแล้วพอมากขึ้นมันก็แอบมันต้องมันต้องทำด้วยตัวเราเองแหละเราก็เลยเอาเนี้ยมาขายเองไม่ขายส่งอย่างเดียวละขายส่งก็ขายด้วยขายเองด้วยแต่ว่าพอมันเยอะมากขึ้นเฉพาะดอกมะลิที่ซื้อปลูกเสร็จขายอย่างนั้นเลยมันก็ไม่พอมันก็มาต่อยอดก็เลยมาเป็นมาลัย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นมาลัยสำเร็จรูป
อา ครับ มันก็ต้องเป็น พอเป็นมาลัยมันก็กลายเป็นงานฝีมือเหมือนกันเนาะ มันก็ต้อง
ใช่
ประดิษฐ์ประดอยละ ต้องมีพวงของมัน ต้องมา เขาเรียกอะไรนะ ใส่กุหลาบบ้าง ใส่นู่นนี่นั่นบ้าง อันนี้ อันนี้มันต้องเรียนรู้ด้วยเหมือนกันนะ คุณโชติรสครับ
ใช่ค่ะ
เออ คุณพ่อคุณแม่ก็ทำมา แล้วก็ต่อยอดกันมาเรื่อยๆ
ค่ะ
ครับ เสียงตอบรับก็ดีพอสมควร ตั้งแต่เริ่มต้นมาในเจนแรกนะ
ใช่ค่ะ
ครับ แต่พอมาถึงคุณโชติรสเจนสองละ เราต่อยอดยังไงครับ ขยับขยายต่อจากนี้ยังไงครับ
ค่ะ ก็คือตอนแรกอะเนาะ ในเจนคุณพ่อคุณแม่ อย่างเงี้ย เราจะเป็นมาลัยแบบง่าย ๆ ใช่ไหมคะ
อืม
ลูกค้าซื้อไปถวายตอน อ่า ทำบุญตักบาตรถวายตอนสังฆทาน
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อ่า แต่ทีเนี้ยพอเหมือนกับพอมาหลัง ๆ อย่างเงี้ย เหมือนกับประเทศไทยอะค่ะ มันเป็นพหุวัฒนธรรมเนาะ มันมีการรับอารยธรรม
อาๆอาใช่
อะไรเงี้ยมาเยอะ
มีพราหมณ์เข้ามา
มันก็เลยกลายเป็นว่า
ใช่ไหม
ใช่
เออ ไม่ ไม่เป็นพุทธอย่างเดียวแล้ว
มันก็เลย
เป็นผสมมีพราหมณ์ มีผี มีอะไรต่ออะไร มีเทพเยอะแยะไปหมดเลย
ใช่ค่ะ <chuckles> ใช่ มันเลยกลายเป็นว่า มันมีความซับซ้อนอ่าทีนี้มันก็จะแบบว่ากลายเป็นจากที่ไหว้พระพุทธเจ้าอย่างเดียวเนาะ
อืม
ก็จะกลายเป็นไหว้องค์พญานาค
อา
ท้าวเวสสุวรรณ ไหว้เทพทางฮินดู
อะฮะ
มันก็มีความหลากหลาย แล้วทีเนี้ยเหมือนกับว่าลูกค้าเขาก็จะแบบว่ามีความต้องการที่แบบเจาะจงแล้วว่าอาเนี่ยอยากไหว้ของพระพิฆเนศต้องเป็นดอกดาวเรือง
ครับ
ของพระแม่ลักษมีต้องเป็นดอกบัว
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ ทีนี้เหมือนกับว่าเราก็เลยต้องแบบว่าปรับตัว
อืมๆ
แล้วก็
ครับ
เหมือนกับออกแบบสินค้าตัวใหม่ ๆ อะค่ะ ให้มันทันตามกระแส ทันตามความต้องการของลูกค้า อย่างเงี้ยค่ะ
อืม ก็กลายเป็นว่าตลาดนี่แหละที่เป็นคนนำทางเราให้เราไปต่อจากงานง่ายๆ พวงมาลัย ห้า บาทที่ไปไหว้หน้าพระพุทธหน้าบ้าน ไหว้หิ้งพระของเราไปวัดไปอะไร มันก็กลายเป็นต่อยอดในพหุวัฒนธรรมอย่างที่ว่า
ใช่ค่ะ
เออ แต่แปลว่าเขาต้อง เขาต้อง เขาเรียกอะไรอ่ะ เขา เขาต้องรู้จักเราด้วยหรือเปล่าครับ คุณโชติรสเขาถึงมาหาเราได้ว่า โอ้ เรามีของพวกนี้ที่รองรับพวกเขา
ใช่ค่ะ เพราะว่าเรามีหน้าร้านน่ะค่ะ เรามีหน้าร้านเนาะ แล้วก็เหมือนกับว่า อย่างที่บอกไปว่าเราขายมาตั้งแต่แรกเลย ตั้งแต่ อ่า บุกตลาดเลย อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วเหมือนกับว่าพอลูกค้าเข้ามาหน้าร้าน บางทีเขาเห็นไงว่าเรามี อ่า เรามีอะไหล่นะ เรามีดอกมะลิ เรามีดอกดาวเรือง เรามีดอกกุหลาบ สามารถเอามาต่อได้เป็นพวงอย่างงี้ อย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเหมือนกับมาให้เราแบบว่าออกแบบสินค้า
อา
หรือบางทีลูกค้าบางคนเขาก็เหมือนมีแบบมาให้เลย
ๆอ๋อ
อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็กลายเป็นว่าเป็นปากต่อปาก บอกต่อไป
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ คือเท่ากับว่าเดิมเนี่ยเราก็มีแบบที่เราพยายามต่อยอดจากเจนหนึ่งคุณพ่อคุณแม่เราเนาะ มาถึงของเราเราก็ต่อยอดไปได้แล้ว ทีนี้มีลูกค้านี่แหละที่ทำให้เราขยับต่อยอดจากของเดิมไปได้อีก คือมีแบบมาให้เราดีไซน์ มันกลายเป็นงานศิลปะที่ขึ้นรูปจากเราได้อีกด้วย
ใช่ค่ะ
เออก็เท่ากับว่าเขาอยากได้อะไรเราพร้อมจัดให้ละถ้าพูดอย่างนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ มันมันแตกต่างไหมครับคือจากเดิมตอนแรกรุ่นคุณพ่อคุณแม่เราปลูกมะลิด้วยนะเป็นชาวสวนนะปลูกมะลิปลูกดอกรักแต่ตอนนี้คือความต้องการมันหลากหลายมากขึ้นเราต้องมีดอกดาวเรืองเราต้องปลูกดอกดาวเรืองด้วยไหมหรือว่าเราเราต้องไปหาแหล่ง
ใช่
<chuckles> แหล่งผลิตโดยตรงแล้วทีนี้เราไม่ได้เป็นชาวสวนอย่างเดียวละหรือกุหลาบหรืออะไรนะดอกสีแดงๆทั้งหลายแหล่
ค่ะอ๋อก็คืออย่างดอกดาวเรืองเนี่ยค่ะตอนแรกอะเราก็คือเราปลูกเรามีสวนเนาะแต่พอบทบาทเราเยอะขึ้นอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกับว่าเรามีการกระจายกระจายไปให้ลูกสวนให้เจ้าอื่นเหมือนกับว่า
ครับ อืม อืม ครับ อ่า
มาปลูกแล้วก็ส่งเราอีกทีนึงอย่างเงี้ย
อาคือปลูกเองไม่ทันแล้วเอาว่ากันตามตรงเหอะ
ใช่ ใช่ค่ะ
<laughs> จากเดิมคือเราปลูกเองเนี่ยมันก็ยังแหมสินค้ามันเริ่มเยอะมันเริ่มล้นเราก็เริ่มทำแต่ว่าพอเริ่มทำปุ๊บกลายเป็นว่ามันไม่พอแล้วมันก็เลยกลายเป็นกระจายรายได้ให้กับชาวสวนอื่นๆได้ด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ครับเท่ากับตอนนี้เราก็มีแหล่งที่ต้องไปรับวัตถุดิบ
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วก็กระจายรายได้กันไปทุกที่ทุกทางเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
มาถึงตัวงานฝีมือครับคุณโชติรสพวกนี้เราต้องคือ <tsk> มันไม่ง่ายอ่ะ ไม่ง่ายเลยนะที่จะทำงานอย่างละเอียดต้องมีโอ้โหพวกนี้เราต้องต้องยังไงครับต้องเรียนรู้ต้องมีการถ่ายทอดเราต้องมีอะไรนะเครื่องไม้เครื่องมือมีบุคลากรที่ต้องต้องถ่ายทอดกันต่อยอดกันยังไงครับบ้างครับ
ใช่ ค่ะก็อย่างตัวพวงมาลัยใช่ไหมคะ
อืม
ตัวพวงมาลัยอย่างเงี้ยค่ะก็คืออ่าเราก็มีการแบบว่า เปิดดูคลิปในอินเทอร์เน็ตบ้างเนาะแล้วก็จะมีคุณแม่ค่ะคุณแม่นี่ก็คือเหมือนกับว่า
อืม ครับ
เขาก็จะไปเรียนรู้ฝีมือที่ต้นแบบว่าต้นทางเลยปากคลองตลาด
อืม
ใช่แล้วก็เหมือนกับว่าพอมา ยุคเราเนาะก็จะแบบว่าการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตอย่างเงี้ยมันง่ายเราก็จะมีการ
อืมอืม
เหมือนกับเปิดดู ตัวอย่างในอินเทอร์เน็ตบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ใช
อืม่ โหแต่มันยากมากนะผมดูเนี่ยอย่างมาลัยข้อพระกรเนี่ยคือนอกจากดอกไม้หลายประเภทที่ต้องแบบเรียงร้อยกันแบบแล้วยังโหสีสันอีกนะแล้วเป็นอุบะที่มันซ้อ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 น ไม่ง่ายเลยนะคุณโชติรส คุณโชติรสยังอยู่ไหมครับ
ค่ะอยู่ค่ะ
เออคือดูจากรูปแล้วโอ้สวยงามมากแล้วก็ไม่ง่ายมากงานฝีมืออย่างนี้นะ แต่แต่อันนี้ก็ก็ทำให้ ลูกค้าเราเนี่ย คือให้ใจกับเราเลยว่ากันตามตรงอย่างนั้นก็ได้เหมือนกันเนาะเพราะว่าด้วยความที่เราทำงานละเอียดเรื่องคุณภาพดีอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ค่ะ
อืมเมื่อเทียบกับกับในตลาดที่แข่งขันกันครับในตลาดมาลัยในตลาดดอกไม้เรากับกับกับบรรดาเพื่อนๆที่ทำอยู่ในวงการเดียวกันเนี่ยเรามีข้อแตกต่างอะไรกันยังไงบ้างครับ
ค่ะก็อย่างของที่ร้านเนาะจะเป็นมาลัยแบบว่า ครบวงจรนะคะก็คือเหมือนกับ
อืม
ของเราก็คือสมมติถ้าเป็นงานบวชอย่างเงี้ยเราจะมีเหมือนกับเป็นเซตตัวเลือกให้ลูกค้าเลยมาครบจบได้ที่เราเลยก็คือมีทั้ง
อืม
กรวยอุปัชฌาย์มาลัยคล้องคอนาคกรวยวันทาเสมาพานขอขมาอย่างเงี้ยค่ะก็คือืเราพยายามที่จะเหมือนกับ
อ ม
อ่าเป็น organize ให้ลูกค้าแบบว่าจัดเป็นเซตเลยเซตชุดใหญ่ชุดกลางชุดเล็กอย่างเงี้ยค่ะก็คือเรามีหลายตัวเลือกหลายราคาให้ลูกค้า
อาๆ ครับ อ๋อ
ค่ะถ้าอย่างงานแต่งก็คือเราก็จะมีเป็นเซตชุดใหญ่เหมือนกันก็คือเป็นขันหมากเอก
อาๆ ครับ
พวงมาลัยคล้องคอบ่าวสาว
อืม
มีพานขอขมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเหมือนกับว่าในแต่ละงานแต่ละพิธีอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราพยายามที่จะแบบว่า
อ๋อ ครับ
เอ่อ ให้มันครบ
อืม ๆ
องค์ประกอบให้มันครบเนาะแล้วก็พยายามจะเหมือนใส่ตัวเลือกหลายๆ
ครับ อืม
แบบให้ลูกค้าได้เลือกอะค่ะมีตั้งแต่ราคาเริ่มต้นแล้วก็เป็นชุดใหญ่เลย
อืม ครับ อืม นี่เท่ากับมันขยับขึ้นไปเยอะเลยนะคุณโชติรส ก็คือจากเดิมก็คือลูกค้ามาที่หน้าร้านแล้วก็ซื้อกันไป แต่ตอนนี้บริหารจัดการให้ด้วยในแต่ละอีเวนต์ เช่น แต่งงาน งานบวช งานขึ้นบ้านใหม่หรืออะไร บริหารจัดการให้หมดเลย อยากได้อะไรแบบไหนจัดการให้ได้ตั้งแต่เริ่มต้นจนจบกระบวนการเลย อย่างนี้ก็ทำให้ได้เหมือนกันนะคุณโชติรส
ใช่ค่ะใช่
โอ้ แต่ว่ามันก็จะมีเรทของมันใช่ไหมครับ ว่าแต่แต่ละรูปแบบจะจะมีราคาเท่าไหร่ยังไง
ใช่ค่ะ
ขึ้นอยู่กับความต้องการของลูกค้าด้วย
ถูกต้องค่ะ
ครับ ตัวไหนดีสุดครับ หมายถึงความนิยมของลูกค้าครับ เอาโดยเฉพาะตอนนี้สายเทพสายมูสายอะไรทั้งหลายแหละ
ค่ะก็ถ้าตอนนี้เนาะกระแสดีและช่วงเวลานี้น่าจะเป็นพวกพวงมาลัยบวชนาคค่ะเพราะว่าตัวนี้มันเป็นช่วงเข้าพรรษาก่อนเข้าพรรษาก็เหมือนกับความต้องการงานบวชอะไรเงี้ย
อ๋อ อ้อๆๆ
เยอะ
ใช่ๆๆ
ใช่
ช่วงนี้จะบวชเยอะ
ก็ ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าในสั่งของถ้าในส่วนของพวงมาลัยไหว้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
จะเป็นเทพของท้าวเวสสุวรรณ
อืม
ท้าวเวสสุวรรณนี่มีทุก เดือนค่ะทุกช่วงหวยออกนี่ยิ่งออเดอร์เยอะเลย
<chuckles> ของ ของท้าวเวสสุวรรณเขาต้องเป็นดอกอะไรยังไงครับ
จะเป็นดอกกุหลาบค่ะท้าวเวสสุวรรณจะเป็นดอกกุหลาบสีแดง
อ๋อ ที่พวงมาลัยสีแดงใช่ไหม เป็นกลีบดอกกุหลาบ
ใช่
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ผม ผมเห็นที่วัดดังๆที่เขาบอกว่า
อย่างออเดอร์
โอ้โห คนไปแบบเยอะมาก เป็น เขาเรียกเก็บกัน แบบ มหึมาเหมือนกันนะ กับพวงมาลัยกุหลาบ กับดอกกุหลาบเนาะ
ใช่ ใช่
เออ
ของท้าวเวสสุวรรณก็คือจะไม่ขาดเลยเพราะว่าเดือนหนึ่งหวยออกสองรอบเนาะออเดอร์ก็คือไม่ขาดเลย
<laughs> <laughs> เออ อันนี้อาจจะบอกว่าปัจจัยที่บ่งบอกดัชนีของตลาดดอกไม้พวงมาลัยเนี่ยก็คือปัจจัยของความนิยมเสี่ยงโชคหรือสายมูนี่แหละ
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีเหมือนกับเทศกาลเนาะ
<laughs>
ทุกเทศกาลของคนไทยอะค่ะเขาเหมือนกับว่าต้องมีดอกไม้เป็นองค์ประกอบพิธีอยู่แล้วอะค่ะ
ครับ อา
ไม่ว่าจะเป็นสงกรานต์
ๆๆ
ลอยกระทง เข้าพรรษา
อา
ออกพรรษา หรือแบบว่าวันพ่อวันแม่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเออ
อ๋อ
แต่ละเทศกาลก็จะมีลักษณะเฉพาะของดอกไม้นั้น ๆ ด้วยนะ เออ
ใช่ค่ะ
อ่า หรือ หรือวาเลนไทน์ อะ ของคนหนุ่มสาวนี่กุหลาบก็จะมาแรง <chuckles> เออแล้วเดี๋ยวนี้เขาทำหลายรูปแบบด้วยนะ
ใช่ <chuckles>
อันนี้มันต้อง เขาเรียกอะไรนะ เป็นการต่อยอดเนาะ จาก อย่าง อย่าง อย่างที่คุณโชติรสว่าแหละ พอจาก Gen พ่อ คุณพ่อคุณแม่มาถึง Gen เรา มันก็ต้องต่อยอด แล้วก็ปรับรูปแบบให้เข้ากับยุคสมัยที่มันเปลี่ยนไปเนาะ
ใช่ค่ะ
เออ นี่มันยัง มันยังขยับต่อจากนี้ได้อีกไหมครับ คุณโชติรสครับ หมายถึงรูปแบบต่างๆของการใช้พวงมาลัยในการสักการะบูชาหรืออะไรต่างๆเหล่านี้
ก็ในอนาคตก็มี แพลน อยากจะขยับขยายเหมือนกันน่ะค่ะ เหมือนกับว่าตอนนี้เราทำเป็นหน้าร้านอย่างเดียว ใช่ไหม แล้วก็เปิดรับออร์เดอร์ออนไลน์
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะ
อืม ๆ
แต่ว่าในอนาคตก็คือเหมือนกับว่าเราอยากที่จะเหมือนกับไปจัดนอกสถานที่เหมือนกัน
อืม ๆ
ใช่ค่ะ
ครับ ก็คือเป็นในลักษณะของรูปแบบอิเวนต์ต่างๆล่ะ
ใช่ค่ะ
เออ อันนี้อาจจะต้องทำเป็นแพ็กเกจเลยนะ ว่า
<chuckles>
<chuckles> งานแบบนี้แพ็กเกจจะเป็นอย่างนี้ ไซส์ก็ เอส เอ็ม แอล มีเล็กกลางใหญ่ หรืออะไรอย่างนี้
<chuckles> ใช่ค่ะ
อันนี้ อันนี้ผมว่าน่าจะไปต่อยอดได้ด้วยเหมือนกันนะ คุณโชติรสนะ
ค่ะ
เออ อันนี้อาจจะเป็นแปลนต่อไป แต่ตอนนี้ยังเป็นสาขาเดียวอยู่ใช่ไหมครับ ยังไม่ได้ขยายสาขาเนาะ
ใช่ค่ะ ยังเป็นสาขาเดียวอยู่ค่ะ
อ่า แต่ว่าแค่สาขาเดียวนี้ก็ยอดถล่มทลายแล้วนะ โดยเฉพาะวันหวยออกนะ
<chuckles>
<laughs> เออ ถ้าคุณผู้ฟังสนใจครับ อยากจะจัดงานจัดอีเวนต์จัดอะไรต่ออะไรเหล่านี้ แล้วต้องการดอกไม้ต้องการมาลัย รวมไปถึงเช่นมาลัยข้อพระกรที่ผมบอกว่าสวยมากๆเนี่ยนะครับ ติดต่อช่องทางไหนได้บ้างครับ นอกจากไปที่หน้าร้าน หน้าร้านคืออยู่ที่ตลาดดอกไม้สี่มุมเมืองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็ช่องทางติดต่อนะคะ
อ่า
จะมีช่องทางเฟซบุ๊กเนาะ สามารถไปดูรูปตัวอย่างอะค่ะได้ที่เพจร้านพวงมาลัยพรหมเพชรโดม่อนนะคะ
ครับ
แล้วก็สามารถทักมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ใน ไอ ดี ไลน์ นะคะ
อือฮึ
D O M O N ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ ค่ะ
อืม
หรือช่องทางสุดท้ายค่ะ สามารถติดต่อมาที่เบอร์โทรได้โดยตรงเลย ก็คือเบอร์ ศูนย์แปดหนึ่ง เก้าหนึ่งเจ็ด สี่สองหนึ่งแปด ค่ะ
ครับ อันนี้เบอร์โทรศัพท์สายตรงเนาะ
ค่ะ
ศูนย์แปดหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด
ใช่
สี่สองหนึ่งแปด นะครับ ส่วน
ใช่
ไลน์ก็มีเป็นโดมอนแอปเนาะ D O M O N A P S
ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ ค่ะ
อ่า นะครับ แล้วก็ผมเข้ามาที่หน้าเพจละ ร้านพวงมาลัยพรหมเพชรโดม่อน ตลาดสี่มุมเมือง เสิร์ชคำว่าร้านพวงมาลัยพรหมเพชรโดม่อนนี่ขึ้นมาเลยครับ
ค่ะ
แล้วก็ โอ้โห รายละเอียดเยอะแยะเลย สวยงามมากจริงๆนะ ทั้งพวงมาลัยทั้งอะไรต่ออะไรนะครับ แล้วก็พานพุ่มอะไรมีหมดเลยนะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
บายศรีก็รับทำค่ะ
บายศรีพานพุ่มมีนี่ไหว้ปู่เวทอย่างที่ว่า <laughs> เออใครสนใจติดต่อได้ตรงนี้นะครับถามทิ้งท้ายนิดนึงทำไมชื่อร้านเป็นพรหมเพชรโดม่อนครับมีที่มาที่ไปยังไงครับ
อ๋อ พรหมเพชรนี่เป็นชื่อที่แบบว่า ญาติผู้ใหญ่ที่เคารพอะค่ะเขาช่วยตั้งให้
อื
ส่วนโดม่อนเป็นชื่อของลูกชายคนโตค่ะ
ม
พี่ชายหนูเอง
อ๋อ
<chuckles>
อ๋อได้นะครับ
ค่ะ
เอามาผสมผสมกันนะแต่ว่าได้พรหมได้เพชรแล้วก็ได้โดมอนด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่าให้กำลังใจนะแล้วก็ต่อยอดนะครับอย่างที่บอกคือจัดแพคเกจจิ้งได้จริงๆทำเป็นหลายๆแพ็กเกจในแต่ละอีเวนต์ได้เลยนะครับ
ได้เลยค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณมากๆครับคุณโชติรสครับ
ค่ะ ถ้ายังไงก็มาอุดหนุนได้นะคะขอบคุณค่ะ
ได้ครับเดี๋ยวถ้าถ้ามีเวลาจะได้แวะไปอุดหนุนกันนะ
ค่ะ
เพื่อจะไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณกับเขาบ้าง
<chuckles> ได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณโชติรส ฤทธิ์ศิรินะครับเจ้าของร้านพรหมเพชรโดม่อนตลาดดอกไม้สี่มุมเมืองครับคุณผู้ฟังครับนี่เป็นงานฝีมือที่สวยงามจริงๆนะครับราคาไปสอบถามกันนะคุณผู้ฟังถ้าสนใจนะครับจะสายมูสายเทพสายพระสายพุทธสายอะไรก็ตามถ้าใช้ดอกไม้ในการสักการะบูชานะครับนี่เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับเสิร์ชง่ายๆครับร้านพวงมาลัยเพชรพรหมเพชรโดม่อนตลาดสี่มุมเมืองนะครับหรือว่าเบอร์โทรศัพท์สายตรงก็คือศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง แปดนะครับเอามาฝากกันในช่วงของประชารัฐพัฒนาชาติครับ